เดี๋ยวอีกสักนิดนิดนึงมันจะเป็นอาหารมาละ
โคโอเบล
โอ้ยเฮ้ยโหดจังวะ
<laughs>
ชอบชอบ
โหด
อ๋อชอบวะชอบแบบนี้เหรอ
ได้ไงได้ไง
ได้เลยนะ
สะดุ้งเลยอะทำไมวันนี้มีแต่คนชอบเล่นอย่างนี้วะเฮ้ยน้องเป็นคนดีเว้ยพี่
ดีไม่ห่างเหินเหรอโอเบล
เอ้ยนั่นพี่หรือเปล่า
เฮ้ยฟาร์มละกัน
เฮ้ยถ้าผมดีไม่ห่างเหินผมว่าดิสนี้ผมว่าเดินทุกคน
<laughs> พี่ดูแย่ขนาดนั้นเลยวะ
ห้องนี้มันดูอยู่ยากจังวะ
พี่ดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอฟาร์ม
ใช่ เพิ่งรู้เหรอ
ผมว่าพี่ดูไม่แย่นะแต่ว่าพี่ทำให้ตัวเองดูแย่
เฮ้ย
เฮ้ย
คำพูดแม่งบาดใจ
ลองเลือดหมดตัวนะพี่
<laughs> เล่นมุกมันเล่นมุก
โอ้มาท้อง
ไปขี้สิโอเบล
โอ้ยน้ำตาไหล
อ้าว พ่อเอาไม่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 เล่นพ่อไม่เล่นพ่อเดี๋ยว
ปวดที่จนร้องปวดที่จนร้องไห้
โอ้ยแต่แล้ว
ไปขี้ใช่ไหมอ๋อมันยังไม่ไปใช่ไหม
ไป
มีไอด้วยมีไอ ใครด่าพ่อบอกที่ไออะ
ชอบชอบ
พี่ท้า
ได้ไปได้ไปจัง
เขาก็จะหนีไม่ได้ไม่จะ
เอามาแล้ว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  พี่อิมครับ นั่นแน่ไม่ตอบ พี่ก๊อฟครับ นั่นแน่ ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่ตังปั่นไปทั่ว
ตังตัง
คุย
รู้ใจกู
ใช่ใช่ไหมพี่จะพูดคำนี้ใช่ไหม
ทำไมต้องรู้ใจกูด้วยวะไม่เข้าใจ
แถวบ้านเรียกไม่ได้แดก
เฮ้ยปวดหัว
นะเห็นไหมเมื่อกี้บ่นปวดท้องมึงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวสักหน่อยก็ปวดขา
อืมสักพักเลยก็ปวดขี้ต่อเลย
โอ้ปวดท้อง
เอ้าพี่คนนี้เออเลย
โอ้
เป็นเมนแล้วโอเบล
ใช่
กูว่าแล้วฉันแอบบอกรักเธอ
แล้ว
เขินในสัตว์อย่ามาร้องไอ้เหี้ย
เขิน
คือไม่ได้
อย่ามาสั่งกูไหน ไปสบายสเปรย์สมตัว อย่าผสมเจ้า ไอ้บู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 
โคตรเหี้ยเลย
บู อ่า where where you from where you from where you from พองตาย
Along one minus thirty-five.
Yeah, okay.
And
มันยังพูดไม่จบเลย
มันไปเออ้าวไอ้เหี้ย อ้าวไอ้สัตว์
พี่ เอกำลังป่วย
বন্ধু একটা টিকল দে তো, একটা টিকল দে, বাই করিস না ইকো।
ธรรมดากูก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเหี้ยไหนบอก speak English มึง speak ซะเร็วเลย อ้าวไอ้สัตว์
พี่โน
ยิงบอล
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ็กซ์โคป
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าว เฮ้
What the fuck?
হায় হায় বন্ধু,
What?
ও কি সামনে চলে গেছে?
Fucking noob.
บอดมองหน้ากูไหมไม่ให้มึงหรอกออฟอ่ะไอสัตว์เล่นใบสันไปอะไรดีแล้ว อย่าทำสายตาอย่างนั้นนั่นนั่นนั่นแน่มองจิกมองจิก
พี่ตา พี่ตาคำพูดประจำตัวพี่ต้องมาแล้วพี่
อย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
<laughs> อะไรวะ
বাই করবো না।
อย่าอะไรขอย้ายฝั่งก่อน
হ্যাঁ বাই করছি তো দেখো।
ฝั่งโจรเจอกันเออ
อ๋อเออว่ะ เดี๋ยวย้ายฝั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอกันเดี๋ยวกูอยู่โจแล้วเดี๋ยวเจอกัน
Play one play one please.
เจ็บมากพี่หกเก้า ตัวสุดท้ายเอช็อต
โกเอโกเอ
เฮ้ย
ลาเซลองลาเซลองเอลองดู
Sure?
เออไอสัตว์ ก็บอกอยู่ว่าอยู่ลอง
ยูเอ็กม็อก
Mid watch out to mid.
หวยตาย
Last minute, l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 ast minute, Xbox,
ก็เลยเป็นการกระดกลิ้นแบบ ครับพี่
What the f ตรงงงเมลคือยูยูยูเคยฟังไหม ตรงมงเมลคือ
Tong Mong.
ตรงมงเมลคือโอ้กาลาเมลคือ you know this song?
No.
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 What the fuck fuck
ฮ่าฮ่าฮ่า
ควยอะไรโอเบล
อุ้ย ทำไมทำไมวันนี้เกี่ยวกราดจัง
เฮ้ย
หาเกียวกราด
ลาสมีลาส
ไปช็อตเลย
โอเค ไป
พี่มีเอาตีหัวแล้วสัตว์ตีรัวๆแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บโต๊ะเซฟเลย
What the fuck?
I want listen a song in Russia. You you can um sing a song for me?
I can do slangs like сука блядь.
<laughs> What the fuck? Zoo Zuka beard Zuka beard Zuka beard.
ตายเก้าโลมาก
กูว่าเก่งกับโนวางั้นแหละ
พี่เราบอกว่าพี่ดูแถบดิพี่เราบอกว่าไงอย่าให้อยู่โจรแล้วพี่ดูแถบโจร
อย่าให้อยู่โจร
What the fuck?